โอเคโอเค ให้มันพอเสมอเสมอกันกับฝั่งนู้น
อ่ะเข้าแถวตรงกลางเข้าแถวตรงกลางเข้าแถวตรงกลาง
เอ้ยฝั่งนู้นบวกเป้า
กลับไปฝั่งนี้สักสองคนคนหนึ่งคนหนึ่ง
โฟคิงเลยนะ
เข้าแถวตรงกลาง
ฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้น
อยากครับอยากครับ
เอาเปล่า
อยากครับอยากอยากด่วนเลย
เข้าแถวหน้ากระดานเด้อหน้ากระดานเด้อ โอ้ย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 โอเคโอเค
ขอแบ่งแบ่งมาฝั่งนี้คุณอับดุลอับดุลมานี่
แทรกกลางไม่ได้เลยเดี๋ยวแทรกกลางไม่ได้เลย
อ่านั่นแหละโอเคพอดี
อ้าวนี่คุณจะขอบเหรอ
แม่บอกผมหล่อสิ
หลวงพ่อ
จำไม่ได้เลย
หรือยังอ่ะ
ได้ยินเสียงกันหรือเปล่า
นายสองคนไม่ไปงาน
โอ้ยแสบตาโอ้ยตาบอด
แทบบอด
ตาแทบแตก
ตาบอด
คุณมาใกล้ๆหน่อย
ไปสิว่าฉันไม่ใช่พวกโกโก้นู่นไปรวมตรงนู้น
โอ้ยอยู่ๆก็แบบ
ได้ยินที่พ่อพูดไหม
อะไรวะเนี่ย
กี้หลับตาแทบไม่ทันเลย
โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยว อ่าอีกสักสองนาทีแล้วกัน รอพวกคนที่กำลังจอดรถมาที่นี่ เดี๋ยวผมประกาศให้ในทวิตเตอร์ เดี๋ยวผมคืนไม้ให้เจ้าบ่าว
โอ้ยโอ้ยผมว่ามันค่อนข้างนะเนี่ย
โอเคพอจำบทได้ละ
โอเคทดสอบทดสอบเช็คเช็ค
ได้ยิน
อันนี้เดี๋ยว
ได้ยินครับ
โอเค อ่าขอ ขอยินดีต้อนรับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยที่มาที่ร่วมงานแต่ง ในครั้งนี้ เป็นงานแต่งของผมทัศนัยทัจิวนะแล้วก็ ตัวที่ยืนอยู่ข้างผมนี้คือโดโรธีไวท์ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาที่สละเวลาเข้ามาร่วมงานแต่งเลยของผมของพวกเรา อ่ะโดโรธีมีอะไรจะกล่าวต่อแขกหน่อยไหม
อ่าค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาร่วมเป็นสักขีพยาน การแต่งงานของฉันโดโรธีไว้กับคุณทัศนัยทัจิบานะนะคะขอบคุณจริงๆค่ะ พร้อมแล้ว
อ่าแล้วก็เดี๋ยวต้องแจ้งให้แขกผู้มีเกียรติทราบอาจจะงานแต่งงานนี้อาจจะมีการรวบรัดเนื่องจาก ผมเองกับโดโรธีเบื้องต้น พวกเราสองคนเป็นตำรวจด้วยกัน เข้ากรมมาเข้ากรมมาพร้อมกันถึงแม้ว่าช่วงเวลาแรกๆมา ช่วงเวลาแรกๆผมอาจจะไม่ได้สนิทกันกับโดโรธีขนาดนั้น แต่ช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ผมกับโดโรธีเป็นตำรวจ พวกเราทั้งไปออก buddy เป็น buddy ออกตัวด้วยกันหลายครั้ง มันทำให้เราเริ่มเข้าใจซึ่งกันและกัน มาได้ผมเข้าใจความรักที่ก่อตัวขึ้นมา ไม่ว่าจะทั้งจากผมแล้วก็จากโดโรธีเลย ถ้าเกิดเมื่อก่อนนั้นชีวิตก่อนผม ชีวิตก่อนผมก่อนที่มาที่นี่มันไม่ มันไม่ใช่ชีวิตที่สู้ดีมากนัก แต่มาถึงทุกวันนี้ ถ้าเกิดผมไม่มีโดโรธี ผมคง move on ผมคงออกจากอดีตอันเจ็บปวดผมไม่ได้ วันนี้ผมต้องขอบคุณ ขอบคุณโดโรธีมาก ๆ เลยล่ะ
พร้อมแล้ว
<coughs> ทดสอบทดสอบเอ่อหลวงพ่อครับ ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินเจ้าบ่าวและเจ้าสาวโปรดเดินมาข้างหน้า
ลำดับต่อไป
หลวงพ่อคนนี้ด้วย
ก็ขอเรียนเชิญหลวงพ่อครับ เดี๋ยวพวกเราสองคนจะเข้าไปหาเอง โอเคก็เป๊ะ
โอเคกับเป๊ะ
ทดสอบทดสอบหลวงพ่อได้ยินผม
หลวงพ่อ หลวงพ่อพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้ว
อ่าหลวงพ่อบอกพร้อมแล้วเดินไปได้เลยทั้งคู่นะยืนเดินไปพร้อมกัน
เวลาได้มาถึงเวลาของพวกเราได้มาถึงแล้วพวกเราสองคนจะเข้าพิธีพิธีมงคลสมรส ได้โปรดทุกคนเป็นสักขีพยานให้พวกเราด้วยเถิด
จะขยึกขยึก
ทั้งสองได้มาอยู่ภายใต้สายตาของพระผู้เป็นเจ้า และนี่จะเป็นขั้นตอนพิธีจารีตพิธีสมรส <coughs> คุณทัศนัยทัจิบนะและคุณโดโรธีไว้ ท่านทั้งสองมาที่นี่โดยไม่ถูกบังคับ แต่มาด้วยความสมัครใจอย่างแท้จริง เพื่อเข้าพิธีสมรสหรือ
ค่ะ
ใช่ครับ
เมื่อเข้าสู่ชีวิตสมรสเช่นนี้แล้ว ท่านทั้งสองพร้อมที่จะรักและยกย่องให้เกียรติแก่กันและกันจนตลอดชีวิตหรือ
ใช่ค่ะ
ท่านทั้งสองพร้อมที่จะน้อมรับบุตรซึ่งพระเจ้าประทานให้และอบรมเลี้ยงดูตามกฎของพระคริสตเจ้าและพระศาสนจักรด้วยความเข้าใจดีต่อกันหรือ
ครับ
โดยที่ท่านทั้งสองมีเจตจำนงที่จะสมรสกัน ขอให้ทั้งสองหันหน้าเข้าหากันและกัน และแสดงความสมัครใจต่อหน้าพระเจ้า และพระศาสนจักรของพระองค์ด้วยเถิด
ให้นายส่งไม้มาให้ฉันก่อน
จงกล่าวคำปฏิญาณเจ้าบ่าว
ยกมือทำไม
เฮ้ยสเตฟานจะดุสิ
ถามเฉย
ไม่ได้ตั้งใจ
ผม
ๆเห็นยกมือนะ
ทัศนัยทาจิบนะ ผมขอสัญญาว่า จะรับคุณโดโรธีไว้เป็นภรรยา ไม่ว่าจะยามสุข ยามทุกข์ ผมจะซื่อสัตย์ต่อเธอคนนี้ อย่างไม่มีเปลี่ยนแปลง
โดโรธีไว้โปรดให้คำสัตย์ปฏิญาณต่อเจ้าบ่าว
ดิฉันโดโรธีไว้ ขอรับคุณทัศนัยทาจิบานะ เป็นสามี และขอสัญญาว่าจะถือซื่อสัตย์ต่อคุณ ทั้งในยามสุขและยามทุกข์ ทั้งในเวลาป่วยและสบาย เพื่อรักและยกย่อง ให้เกียรติคุณจนกว่าชีวิตจะหาไม่
เจ้าบ่าวโดน
ความสมัครใจ
โดนหลอยหลัง
สอง
เจ้าบ่าวหัวโยก
ศาสนจักรนี้
เจ้าบ่าวแอบคบเมียน้อยวะเนี่ยโดนต่อยนะ
ทนุบำรุงให้เข้มแข็ง และประทานพระพรแก่ท่านทั้งสองอย่างอุดมสมบูรณ์
โอ้ย
สิ่งที่พระเจ้าได้รวมให้เป็นหนึ่งเดียวกัน มนุษย์อย่าได้แยกจากกันเลย อาเมน
เหี้ยขำแล้วพากูรั่วเลยไง
ต่อไป พิธีการเสกแหวนและสวมแหวน <coughs> ขอให้พระเจ้าเสกแหวนสองวงนี้ ซึ่งท่านทั้งสองจะสวมให้แก่กันและกัน เพื่อเป็นเครื่องหมายแสดงความรักและความซื่อสัตย์ต่อกัน อาเมน
เดี๋ยวเตรียมท่าตบมือก่อนเอ่อท่าของมือ ตบมือ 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 ตบมือ
เจ้าบ่าว จงสวมแหวนให้เจ้าสาว
อะไรวะน่ะอ๋อ เล่นทับมีทับดูกันเหรอ
เมื่อสวมแหวนแก่กันแล้ว เจ้าบ่าวโปรดให้คำปฏิญาณ
ครับผม ทัศนัย ทาจิบนะ ขอปฏิญาณว่า ผมขอปฏิญาณว่าไม่ว่ายามสุขยามทุกข์ ผมจะซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์กับเธอตลอดไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่
และคุณโดโรธีไว้โปรดกล่าวคำปฏิญาณ
คุณทัศนัย ทาจิบานะ ขอให้รับแหวนวงนี้เป็นเครื่องหมายแห่งความรักและความซื่อสัตย์ของดิฉัน
บัดนี้ขอประกาศว่าท่านทั้งสองเป็นสามีภรรยาตามกฎหมายพระศาสนจักรคาทอลิกแล้ว ขอเชิญพี่น้องแสดงความยินดีด้วยการปรบมือให้คู่บ่าวสาวนี้ด้วย
หลับให้สบาย เหมือนเป็นท่าปรบมือให้ดูมือไม่รู้
พอดูผบตบมือดิ ผบตบมือดิอับดุลตบมือ
และขั้นตอนต่อไปของพิธีจะเป็นบทภาวนาของมวลชนเพื่อครอบครัวใหม่
ยก ยกพร้อมกันนะ
อาจจะยาวนิดนึง พวกท่านทั้งหลายพร้อมที่จะรับฟังและยืนรอท่ามกลางแดดอันแสงจ้าได้หรือไม่
มา
ไม่ได้ยินว่าหลวงพ่อ โอเค
มองไปมองมาก็เหมือนมันม่วงเหมือนกัน
คงไป นั่นนะมาทำไมวะมาทำไมวะ มาทำไมวะมาทำไมวะมาทำไมวะ
อย่าต่อยนะ ไม่เอา
ไม่ต่อยแล้วขี้เกียจ
อะไร
ได้ยินหรือเปล่า
อะไรคุณเป็นใครคุณไม่ใช่อูเมนนี่คุณเป็นใครไม่รู้จักคุณ
ไม่ใช่อูเบนนี่ที่อะไรตอนเช้ากูก็ต้องเลย
เช็ค
ใจเย็นใจเย็นต่อยกันเลยต่อยกันเลยใจเย็น
รองานจบกัน
อืมอืม
ทำแผนแผน
เฮ้ย
นี่จะเป็นบทภาวนาของมวลชนเพื่อครอบครัวใหม่
มวลชน
พี่น้อง พิธีสมรสได้กระทำเสร็จสิ้นแล้ว ให้เราภาวนาเพื่อครอบครัวใหม่ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า บ่อเกิดแห่งความรักและสันติสุข โปรดประทานพระพรแก่คู่บ่าวสาวนี้ รักษาดวงใจและครอบครัวของเขาให้ประสบแต่ความยินดี ภายใต้พระคุ้มครองของพระองค์ให้เราภาวนา
เฮ้ย
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าค่ะ
แกไม่เห็นอ่ะเมื่อกี้มีคนต่อยเจ้าบ่าว
ข้าแต่พระเจ้า ผู้เนรมิตโลกและมนุษย์ โปรดบันดาลให้ความรักของคู่บ่าวสาวนี้ บังเกิดผลตามพระประสงค์ของพระองค์ ให้เรายินดีรับบุตรที่จะเกิดมาและอบรมเลี้ยงดูด้วยความรักให้เราภาวนา โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าค่ะ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงชีวิตโปรดอวยพรงานอาชีพและกิจการต่างๆของเขา โปรดสอนให้เขาละทิ้งความเห็นแก่ตัว ให้มีความอดทน และภาคเพียรในทุกกรณีแห่งชีวิตให้เราภาวนา โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าค่ะ ข้าแต่พระเจ้า ผู้ทรงสัตพานุภาพสถิตนิรันดร พระองค์ได้ทรงเนรมิต
ไม่ชิน
อาดัมและเอวา
มันต้อง
บิดามารดาคู่แรกของมนุษย์ ทรงบันดาลให้ท่านทั้งสองเป็นสามีภรรยากัน โปรดอวยพรให้คู่บ่าวสาวทั้งกายและวิญญาณ บันดาลให้ศักดิ์สิทธิ์ให้มีน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับพระองค์และกับเพื่อนมนุษย์ ทั้งนี้อาศัยพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย อาเมน พิธีเป็นการสิ้นสุด
เออจบเลย
จุบเลย
เป็นไงบ้างเดี๋ยว
จูบเลย จูบเลย
ไม่ใช่ว่า
มามาเดี๋ยวนะ
โอ้เพลงได้ยินแค่ด้านหน้า
ไปหาแขกเขาหน่อยไหมสวัสดีครับขอบคุณมากนะขอบคุณมาก
ขอบคุณมากนะคะ
ครับผม
ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับสุดยอดมากเลย
วันนี้วันนี้เป็นวันดีของคุณมากเลยนะ
เอ้ยวันดีวันดี
ใช่คุณคุณได้มีภรรยาเป็นตัวเป็นตนแถมยังได้เลื่อนยศอีกต่างหากนะ
เฮ้ยเลื่อนโอ้โหวันนี้เลยขอบคุณครับ
คุณคือ Officer Three นะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวมาจะวางเค้กนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเชิญแขกทานด้วย
อันนี้มาเอาดอกกุหลาบแดงกับฉันเลยค่ะ
น่าน่าจะข้างข้างขวามือผมเนี่ยแหละครับ
คนไหนออกมาเลยค่ะ
มีคู่ต่อไปเรียกหลวงพ่อได้
มาลอนไงหนู
รักนะจุ๊บ
หนูไง
ไม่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 
หนูไง
เอามา
ถ้าไม่ต้อง
เอามาเอาค่ะคนไหนอ่ะมองไม่เห็น
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดอกกุหลาบดอกกุหลาบ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
เราที่จะทำที่จะทำเรื่องแต่งงานมีหรือยังอ่ะ
อ๋อ
ฉันซื้อกุหลาบให้ตัวเอง
อ๋อเชิดไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยขอทีหลังได้แล้วกันอ้าวอับดุลก็ใส่กางเกงนะเราเนี่ยฮะเท่ไม่เบาด้วย
ไม่เบาสะเออเออ
เดี๋ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆที่มาร่วมงาน
ขอบคุณนะคะ เค้กเค้กก็แจกไปเลยนะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวมาจะวางเค้กนะคะ ทุกท่านเชิญหยิบเค้กตามอัธยาศัยนะคะ
เค้กแจกแจกนะคะ ไปเอากับคุณเอ็มมาได้เลย
เขาสูงสูง
เอาเค้กแจกโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววางดีๆหน่อยดิ
เฮ้ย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 วางถึงก่อนแล้วค่อยเอาสิ
โอ้โหโอ้โห
นานแล้ว
อ้าวอย่าแย่ง
ขอโทษครับ
เค้ก
ขอโทษครับ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ดูตัวอีกทีนึงปึ๊บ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 
โอเคกลิ้งอยู่เดี๋ยว
เกียรติทุกท่านครับอ่าอย่าแย่งเค้กกันนะครับและอีกอย่างเดียว
ไม่ทันแล้วครับ
อย่าแย่งเค้ก
ไม่ทันแล้ว
เค้กก็สุดท้ายนะคะ
โอ้โอ้โอ้
ใจเย็นครับใจเย็น
ขอโทษครับ
มีคน
ขอโทษ
เตฟานกับเอ็มเอ็มมารินอยากจะแต่งงานเป็นคู่ต่อไปหรือไม่
โอ้โห
ผม
ผมหลวงพ่อจะเสมอ
เอาเลยฮะ
ของแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำมาเกินแต่ตีนหนักเกินไประวังตำรวจจับนะตำรวจ
ตามสบายเลยครับ
ทั่วหน้านะ
มันเป็นพวกนายเท่านั้นเลย
ไม่ได้ตั้งใจครับ
พาราเมดิกพร้อมฮะ ไม่ต้องห่วงฮะ
จะให้ผมถ่ายรูปให้ไหมเนี่ย
เออถ่ายรูปเลยก็ดีเหมือนกัน
เอ้ย มือวันนี้ลั่น
ขับรถพาไป
ทำไมอะพี่เกด
ยืนคู่
ไปต่อยสองที
อ่า
อยู่ๆหมัด
แขกผู้มีเกียรติท่านใดที่ประสงค์จะ
แขกผู้มีเกียรติ
อยู่ต่อหรือว่าจะ
ขอเรียนเชิญมาถ่ายรูปด้วยกันนะคะ อย่าเพิ่งรีบกลับค่ะ
อ่าถ่ายรูปหมู่ถ่ายรูปหมู่
ถ่ายรูปหมู่ค่ะ ขอเชิญค่ะ
ถ่ายรูปหมูครับถ่ายรูปหมู
ยืนแนวยาวเลยแนวยาวแนวยาว
หมดแล้วต้องโปรยใหม่
อ่าเดี๋ยวขอเรียนเชิญแขกผู้แขกก่อนที่ทุกท่านจะกลับบ้านกลับบ้านอะไรไปอ่าขอต้องการอ่ะตึกว่าจะได้เรียก อี เอ็ม เอส ไล่ให้ตายเถอะ ก็ขอเรียนเชิญแขกทุกท่านอย่าเพิ่งรีบกลับเราถ่ายรูปหมู่กันเป็นที่ระลึกกันสักหน่อยนะ
อุ้ยสะดุดตีนเจ้าบ่าว
ขอโทษค่ะ
ไอเคลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเด
ให้เขายืนกัน
อ่าเรียนเชิญเรียนเชิญแขกทุกท่านครับ ก็ยืนเรียงกันยืนยืนเรียงกันหน้าตักกำลังดีนะ
ขอแทรกหน่อยนะครับ
ไม่ให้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 
เดี๋ยวมานั่งให้เดี๋ยวมานั่งให้
แอคท่าอะไรแอคท่าจะบิดีฮาหรืออะไรก็ตามสะดวกแขกเลยนะหรือใครจะยืนแบกยืนแบกแฟนตัวเองก็เรียนเชิญครับเต็มที่ โอเคเดี๋ยวนะแป๊บนึงคิดท่าก่อนเว้ย คิดท่าก่อน
นับแล้วนะ
เดี๋ยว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 
ไปยืนที่อื่นดินะ
เอ้ยยืนปาดหน้ากล้องสามโอเค
รู้สึกเหมือนตัวเองยืนผิดที่
ได้แล้ว
ผิดหรอกเบบีต้องอยู่ข้างๆนี้สิ
เดี๋ยวนะเชผมขอเข้ากล้องด้วยแป๊บนึง
อ่าได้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 
ขอเข้ากล้องด้วย
ลงเข้ากล้องเข้ากล้องโอเค
โทษนะฮะ
เจครับ
อ่าพร้อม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 
หนึ่งสองสาม
อืม
ได้ไหมน่ะอ้าวโพสแล้ว
เราเราใช้หน่วยงานโพสต์ด้วย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะอ่าบ่าวสาวเป็น law enforcement เป็นตำรวจไม่เท่าไหร่แต่ เอส ดี มาสนับสนุนให้นี่ก็โอ้โหขอบคุณอย่างไรครับ
L S S D
ยังไงจบงานนี้มันก็จะมี
ถ่ายถ่าย
เคสที่เราต้องไปไล่กันอยู่ดี
ใช่เคสโคเคนนะแย่จังมันเลย
นี่ไงผลงานชิ้นแรกของเจ้าบ่าว
เออ นี่ไงแต่งงานเสร็จจับได้หนึ่งเคส
สาม
เออนั่นไง
สองหนึ่งโอเคอืมเรียบร้อยฮะเรียบร้อยเลยครับผมเรียบร้อยฮะ
รู้สึกเศร้า
อย่าเศร้าเจ๊
โอ้
อ่าแล้วเบื้องต้นขอขอบคุณแขกทุกท่านที่ร่วมงานนะ เบื้องต้นต้องขอขอบคุณบาทหลวงของเราอ่าณตอนนี้เองจริงๆณตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเขาก็เดี๋ยวนะบอกได้ไหมว่านายเป็นนะอ่าแล้วขอขอบคุณบาทหลวงตอนบาทหลวงอ่านตอนนี้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าสนใจใครก็ตามที่อยากประสงค์จะแต่งงานก็สามารถติดต่อบาทหลวงคนนี้ได้ขอบคุณทาง แอล เอส
บอกมีค่าจ้างสามหมื่นบาทลงคนเนี้ยไอ้ล้อเล่น
โอ้ทุย
ไม่มี
อ่าอ่าแล้วก็ขอบคุณทาง แอล เอส พี ดี แล้วก็ แอล เอส เอส ดี ที่มาช่วยดูแลความปลอดภัยก็เข้าร่วมงานด้วย แล้วก็รวมถึงอ่าทีมแพทย์จากโรงพยาบาลพิวบ็อกซ์ที่มา standby ที่มา standby เผื่อเหตุฉุกเฉินเผื่อมีคนตีกันตายเพราะแย่งอาหารนะ
ดีแล้ว
ด้วยไหม
อ่าเมื่อกี้
ครับแต่ยังโอเค
เค้กแต่งงานอภินันทนาการโดยใครเนี่ยออกมาสิ
ผมมอบครับเมื่อกี้ผม
ฮะ
ตอนแย่ง
อ๋อ ร้านเทรเบเกอร์ค่ะ
ก็ขอขอบคุณสำหรับเค้กแต่งงานด้วยแต่ช่วยหาที่วางดีๆที่มันดีกว่าพื้นหน่อยเห็นไหมแยกเค้กจนหัวขมำไปสามลายเลยให้ตายเถอะ
ขอโทษ
ผมจะต่อยกันด้วยนะ
ดีนะที่เกิดว่าแบบมี เอส ดี พี ดี มาช่วยดูแลความปลอดภัยเป็นงั้นเละกันใหญ่อะ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับถ้างั้นก็ขอให้ท่านโชคดีกลับบ้านอย่างปลอดภัย แล้วก็
ถ่ายรูปคุณโดทีหน่อย
หวังว่าพวกเราจะได้เจอกันไม่วันใดก็วันหนึ่งอันนี้ก็แบกแฟนไปไหนเนี่ย
คุณ ด้วยคนหน่อย ตัวเองตัวเองวางเขาหน่อยโอเค
อะไรอ่ะ
ถ่ายรูปด้วยหน่อยครับ
ได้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 
หรือท่านใดสนใจจะคุย
ตรงไหน
พูดคุยนิดหน่อยกับบ่าวสาวก็เรียนเชิญได้เลยนะหรือจะไทยถ่ายรูปก็เรียนเชิญครับผม
ใครต้องการให้ผมถ่ายรูปให้ก็บอกได้นะ
เฮ้ย
พอดีสายตาผมสวย
เบบี
ครับ
แล้วก็สำหรับแขกผู้มีเกียรติท่านใดที่ในอนาคตคิดว่าตัวเองอาจจะได้ทำผิดกฎหมายก็เตรียมตัวเจอบ่าวสาวคนนี้ได้เลยนะ
มามาพี่เกด
ถ่ายรูป
เบบีมา
มีมีดอกกุหลาบสำหรับคนโสดไหมครับ
มีแต่คนมีคู่
โอ้โห
มามาอ่าอันนี้คือจะถ่ายรูปกันใช่ไหมครับคนที่อยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
ใช่
ถ่ายรูปก็ถ่ายรูป
ใครจะถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
ต้องสวยถ่ายให้หน่อยนะคะ
หนักขวาครับ หนักขวาครับ
อ่าหนักขวาหนักขวาไปอยู่
อ่าหลบ
อยู่ฝั่ง
เฟรมหน่อย
ซ้ายมือผมหน่อยโอเคโอเค
โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเป็นขอจัดมุม
แกแกพูดเอง
อ่ามาใกล้ๆหน่อยก็ได้ค่ะ ใกล้ๆเฟรม
สามสอง
เดี๋ยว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 ขอถือของ
หนึ่งเรียบร้อย
เดี๋ยวอีกรอบนึงค่ะเดี๋ยวสิ
สเตฟาน
อ๋อขอขออีกรูปขออีกรูปขออีกรูปโทษทีรูปสามสองหนึ่งอืมเรียบร้อยครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากๆ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอให้ทุกท่านแขกทุกท่านก็กลับบ้านเดินทางโดยสวัสดิภาพ
อ๋อหมอมีคนป่วยอยู่ข้างขวาเนี่ย
คนไหนฮะ
อ๋อคนผมบอล
คุณคุณหมอ
เขาไม่ได้ป่วยเขาเขาไอฮะ
ป่วยอะไร
ได้ยินไหม
สำลักความรักครับ
โอ้โห
คุณได้ยินผมไหม
อันนี้เบื้องต้นก็ขอบคุณแขกทุกท่านอีกครั้งด้วย
ไม่นะ
ฉะนั้นหวังว่าเราจะ
ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ ได้ยิน
อ้าวหมอหมอไปด้วยเชหน่อย
ไหม
ได้ยิน
เอ้า คุณไม่ได้ยินได้บ้างเหรอ คุณ
แต่งงานกับผมไหมครับ
อะไรเนี่ย
อ่าหรือว่าถ้าถ้าคิดว่าในอีกไม่นาน ในอีกไม่นานอาจจะมีงานแต่อีกงานหนึ่งได้จัดทันทีก็เชิญอยู่ต่อนะ
ว่าไง
นี่เลยก็ได้นะ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวดให้
มีชุดเจ้าสาวอยู่นะ เอาไหม เอาไหมมีชุดเจ้าสาว เอาไหมเอาไหมมีชุดเจ้าสาว เอาไหมเอาไหมเอาไหมชุดเจ้าสาว
เขา เขาขอเขาขอกันตรงนี้เลยเหรอ
เอ้ย
เอามาลง
แต่งเลยแต่งเลย
บาทหลวงมาบาทหลวงอยู่นี่บาทหลวงอยู่นี่
แต่งเลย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 มีชุดเจ้าสาวอยู่เอาไหม
วันเดียวแต่งสองคู่
หลวงพ่อครับ
ไม่แล้วเจ้าสาวเอ้ยผู้หญิงเอ่อ
อ่ะ
คุณผู้หญิงตอบตกลงหรือยังอ่ะ
นี่
อ่าหลวงพ่อครับ
อ่าเดี๋ยวไทยมุงถอยก่อนไทยมุงถอยถอยถอยให้พื้นให้พื้นที่คู่นั้นก่อน
เออถอย
ให้พื้นที่เขาหน่อยเออเดี๋ยวยืนอัดกันจะซวยหมด
อันนี้สบายใจเบลอเลยได้ว่าไหม
แค่อยากจะบอกว่า รถของ
อ๋อขอบคุณมาก
คุณสเตฟานอยู่ไหนครับ ผมจะไปปล่อยลมยาง
จริงจริงจริง
คุณมั่นใจแล้วใช่ไหม
อันนี้มัน
ใช่
ว่าจะไม่เสียใจถ้าเลือกเอมมา
จริง
บอกว่าจะแต่งด้วย
ไม่เสียใจ
นั่นนะ
ใครใคร
ตรงนั้นน่ะเอาดิเอาดิ
เดี๋ยวคู่นู้นคู่นู้น
เจคอบกับเลนะ
โอเคค่ะ
ไม่ใช่คู่นู้น
ตกลง
คู่ข้างหลัง
ตกลงค่ะ
เฮ้ยตกลง
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
ข้างหลังข้างหลังนู่นกอดกันแล้วกอดกันแล้วนู่นนู่นนู่นข้างหลังผมนู่นข้างหน้าผมนั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบาทหลวงสวดให้
ผมเหมือน
เป็นลมไปแล้ว
What the fuck
พยาบาล
เฮ้ยเฮ้ยมีคนเป็นลม
เดี๋ยวบาทหลวงสวดให้ไม่ต้องห่วง
โอเคใช่ไหม
โอ้ย
มีแต่คนมีคู่
เอ้ย
โอเคพร้อมสวดละมา
เอามีคนสลบอีกแล้ว
ยังไม่เร็วๆหรอกค่ะปัดหลวง
หมอลุกขึ้นมาภายในสาม
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไรวะน่ะ
ไม่เป็นไรจะดู
ไหนดูสิ
เอ้ย ยินดีด้วย
กี้ใครเป็นลมฮะใครเป็นลมครับเมื่อกี้
ไม่มีครับไม่มีไม่มีนู่นนะข้างหลังข้างหลังเสื้อม่วงครับเสื้อม่วงอ่า
เออมั่วแล้วทีมหายไปไหนวะเนี่ย
อย่ากอดเรื่อยๆเลย อย่ากอด
เลหายไปไหนอะ
โอ้โอ้เออ
ก็ในชีวิตได้ว่าจะมีรูปเยอะหน่อย
ผมไม่เข้าเวรมาสามวันเพื่อสิ่งนี้เลยนะ
โอ้ย ไม่ก็คิดว่าจะฟาร์มเงินไม่คิดว่าจะทำแหวนเองอย่างนี้นึกว่านึกว่าแบบเออหาซื้อเอาอะไรอย่างนี้แต่ทำด้วยตัวเองเลยเหรอคะ
ย้ายที่ดีกว่า
น่ารักจังเลย
ก็ที่อยู่แต่เมืองก็เพราะว่าหามาให้คน
เออนั่นแหละค่ะ
โอ้ยเขินไม่ไหว
หนึ่งสอง
เขินไม่ไหว
โอ้ยแล้วท่าอะไรดีวะ
แต่จริงๆไปเอาไปเอาไบอันก็ได้นะไบอันเนี่ยมันโสด
มาเอามา
โอ้ย <laughs> เราต้องทำยังไงอะ
เอาหัวใจมาเดี๋ยวนี้
อืม
พี่ให้ไปหมดแล้วตั้งแต่วันนั้น
เอาเอาเขาทำอะไรกัน
ให้มาหมดแล้วใช่ไหม
ให้หมดแล้ว ไม่เหลือให้ใครแล้วค่ะ
อืม
อิจฉา
น่ารักที่สุดเลย
มันยกเลิกไม่ได้อะเยี่ยม
แล้ว
ไปก็ได้ค่ะ
อยากไปไหน
โอเค ขอบคุณแขกทุกท่านที่เข้ามาร่วมงานนะ ก็หลังจากนี้บ่าวสาวคงต้องไปทำหน้าที่แล้วนะอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ถือสาไม่ถือสา ปากเลยปากเลย <laughs> เข้าบ้านเลย
อยากไปไหนต่อไหมครับ
อืม ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรไม่ถือสา
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าแล้วตอนนี้บ่าวสาวขอกลับไปทำหน้าที่แล้วนะ
เขาจะ
พอดีเดี๋ยวมันไม่ไหวแล้วดูซิเวลาแต่งงานก็ไม่เว้น
ไปไหนต่อคะ
ไปไม่รู้สิคุณอยากไปไหนอะ
อืม ไม่รู้เหมือนกัน
เอ่อ <laughs> โอ้ย
โอ้ยเองไม่เขินเลยใช่ไหมเนี่ย เขาจะม้วนอยู่แล้วเนี่ย
ม้วนเลยเหรอ
เขินกับกับยินดีด้วยนะคะคุณนรที
โอ้ขอบคุณมากโอ้แบกไปโอ้ยเต
ยินดีด้วยนะ
ฟาน
คะ
ขอบคุณมากครับมาเราไปที่โบสถ์เลยใช่ไหม
ไปกลับกันฮะ
อ๋อเขาจะไปโบสถ์ต่อเหรอ
เออผมขอไปดิ
อ๋อ
กระโปรง
เขาก็ไปแลกแหวนกัน
กระโปรง
กระโปรง กระโปรงจะคุมหัวคนขับรถอยู่แล้ว
กระโปรง
กระโปรงจะคุมหัวคุณ
Let's go motherfucker ไป
ไป
ไปไปไปโบสถ์ไหนไกลวะ
เออ